กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Cat Fantasy ครับ โดยคลิปนี้เราจะมาสรุปครับผมของในร้านค้านะครับ มีอะไรน่าซื้อบ้างนะครับผมนะมาดูกันเลยนะครับ และถ้าได้ครับผมต้องการเล่นเกมมือถือบน พี ซี ก็ขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer นะครับผมนะ partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือครับ Emulator ที่ดีที่สุดในการเล่นเกม Android บน พี ซี สามารถดาวน์โหลดได้เลยครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้ description นะครับนะโดยในส่วนของตัว Emulator LDPlayer ครับผมนะก็จะเป็นโปรแกรมจำลองทำให้เราสามารถเล่นเกมมือถือครับผมบน พี ซี ได้หลากหลายและก็ดาวน์โหลดเกมได้เลยครับผมฟรีนะครับผมนะมีตั้งแต่ อาร์ วี พับ จี Mobile นะครับผมนะรวมถึงในส่วนของเกมต่างๆอีกมากมายนะครับผมนะก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับนะและแน่นอนครับผมจุดเด่นของอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าใช้ทรัพยากรน้อยมากนะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนของการเล่นนะครับผมก็จะรันได้อย่างลื่นนะครับผมนะใครที่คอมไม่แรงครับผมนะก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ไม่ยากเลยนะครับนะเร็วขึ้นนะครับผมราบลื่นขึ้นนะครับผมสูงขึ้นตอบสนองไวขึ้นนะครับผมอ่า frame rate สูงขึ้นนะครับเล่นเกมได้ราบรื่นก็ต้องยกให้ในส่วนของตัว LDPlayer นี่แหละครับนะใช้ทรัพยากรค่อนข้างจะถือว่าต่ำอยู่แล้วด้วยนะ เอาละครับผมงั้นมาเริ่มกันเลยครับผมอย่างแรกก็เกมนี้ครับผมจะมีร้านค้าหลักๆสองร้านค้านะครับผมก็คือในส่วนของร้านค้ากับมอนะครับนะโดยร้านค้าครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของร้านค้าทั่วไปที่ผู้เล่นนะครับผมนะก็สามารถใช้บริการได้อย่างเต็มที่ครับส่วนใหญ่และก็มอจะเกี่ยวกับพวกร้านค้าเกี่ยวกับการเติมเงินเป็นหลักนะครับนะมาเริ่มที่ในส่วนของร้านค้ากันก่อนนะครับอันแรกนะครับนะ มาเริ่มที่ร้านค้าแกนหลักนะครับผมนะก็หลักๆครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเอาเศษตัวละครนะครับผมนะที่เราเปิดกาชาแล้วมามันออกมาซ้ำๆครับผมและก็เอามาใช้จ่ายนะครับนะโดยเราสามารถจะแลกเปลี่ยนครับผมโดยการแปลงแกนหลักนะครับผมกดตรงนี้ครับจากนั้นครับผมนะตัวละครของพวกเราครับผมนะที่อ่าอัพมานะครับผมไม่ใช้แล้วก็สามารถเอาไปอยู่ตรงนี้ได้นะดังนั้นครับผมนะหลายๆคนอาจจะไม่รู้เอ๊ะครับผมจะรู้ได้ไงว่าตัวละครตัวไหนมันยังไม่ได้อัพบ้างก็ให้ไปที่ในส่วนของ ตัวละครครับผมนะจากนั้นก็ทำการอัพตัวละครตัวส่วนนี้ให้หมดเลยนะครับนะเนี่ยมันมีพวกตัวละครระดับ R นะครับผมพวกนี้อัพไปได้เลยครับนะอัพตัวละคร R ได้อะไรครับผมก็จะได้ส่วนของอัตรารวมนะครับผมก็จะได้ส่วนของค่า defense เพิ่มขึ้นนะครับนะ ซึ่งตัวส่วนนี้ก็อาจจะเพิ่มขึ้นไม่เยอะหรอกแต่มันก็ถือว่าพอช่วยได้ครับแต่เงินก็ใช้เยอะเหมือนกันนะ ดังนั้นครับผมนะถ้าเกิดใครที่มาช่วงต้นเกมทรัพยากรยังไม่เยอะก็ไม่เป็นไรครับแต่ตัวละครพวกนี้อัพอัพไปครับผมเพราะว่ามันออกมาเยอะมากนะครับนะ อ่ะหลังจากที่เราอัพครับผมตัวละครดาวพวกนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้แล้วตัวละครตัวไหนของเรานะที่อ่าตันแล้วนะครับนะพอตันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้น max แบบนี้เลยนะครับจากนั้นก็ทำการกดนะครับผมปลดโซ่ตัวตัวส่วนนี้ออกไปนะปลดล็อกนะครับ อ่ะจากนั้นครับผมพอปลดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาเศษที่เหลือครับผมไปย่อยให้มาเป็นเศษตัวละครตรงนี้ให้หมดเลยนะครับแล้วก็ทำการทำการแปลงครับ อ่าก็จะได้มา สองพันเจ็ดร้อย นะครับนะ อ่ะเรียบร้อยครับพอเสร็จตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับผมว่าพวกแกนหลักหรือพวก เอส อาร์ นะครับผมนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ เอส อาร์ เนี่ยบางคนเขายังเล่นอยู่นะก็ยังไม่ค่อยแนะนำนะครับตัวไหนตันก็ค่อยว่าอีกทีนึง แน่นอนครับผมว่าแกน เอส อาร์ เอส อาร์ ก็ไม่ต่างกันแต่ เอส อาร์ นี่คงจะยากนะ ทีนี้เรามาดูครับผมในส่วนของร้านค้ากันก่อนนะครับโดยร้านค้าครับผมมันจะรีทุกวันนะครับผมนะแต่งานตรงส่วนนี้ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของการซื้อของอยู่แล้วล่ะ อ่ะมีอะไรบ้างครับผมหลักๆก็จะมีพวกของต่างๆให้ตามนี้เลยนะ อือฮึ มีอะไรที่น่าแลกในนี้บ้างครับผมนะอย่างแรกเลยจริงๆเนี่ยก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับอาอนุภาพครับผมนะที่เอาไว้อัพดาวตัวละครนะครับพวกนี้ก็ถือว่าใช้งานเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็จะมีในเรื่องของของในการตีบวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับนะตั้งแต่เป็นพวกสามดาวสี่ดาวห้าดาวนะครับนะพวกนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นการเพิ่มตีบวกอุปกรณ์ของเราครับผมอย่างน้อยพลังโจมตีของเราก็เยอะขึ้นมันเป็นอุปกรณ์อย่างน้อยเนี่ยการตีบวกตรงนี้เนี่ยก็ช่วยให้ทีมของเราหรือสีของเราได้เก่งขึ้นนะครับนะดังนั้นถ้าเกิดใครที่มีแต้มเยอะขนาดนี้ครับผมแรกๆเพื่อทำการตีบวกตัวนี้ก็ไม่เสียหายนะ ของในส่วนของพื้นฐานครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะใช้เยอะอยู่แล้วนะครับนะดังนั้นก็มาแลกตรงส่วนนี้ได้หมดเลยนะ ถามว่าแลกเป็นหินคุ้มไหมครับเอาจริงๆมันก็เหมือนกับการเอากาชาไปแลกเป็นกาชาแล้วกดมาเป็นกาชาแหละครับนะดังนั้นถ้าเกิดมันไม่ทำให้ทีมเก่งขึ้นผมว่าควรจะเป็นตัวเลือกหลังๆมากกว่า นะดังนั้นพวกอุปกรณ์ครับผมถ้าเกิดเรามีอุปกรณ์ที่เรามั่นใจนะครับว่าเอออุปกรณ์เนี่ยเราใช้งานได้การอัพในส่วนของ stat อุปกรณ์ตรงส่วนนี้ก็ทำให้เราทีมเก่งขึ้นนะครับและข้อดีของอุปกรณ์ก็คือมันสามารถเอาไปเปลี่ยนให้กับตัวละครตัวอื่นได้ด้วยนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมบวกกับพวกอนุภาพพวกนี้ครับผมก็อัพดาวได้นะตัวตกปลาถามว่าคุ้มไหมตกปลาผมเฉยๆนะครับนะเพราะว่าอ่าสามารถตกได้เรื่อยอยู่แล้วครับนะ ส่วนเงินนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้ ผมไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงินนะ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมนะอันนี้ก็ค่อนข้างจะถือว่าของดีเหมือนกันนะ อี เอ็กซ์ พี ก็ใช้เยอะอยู่เหมือนกัน อ่ะหลักๆก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของพื้นฐานนะครับนะส่วนแกนหลักครับผมนะแกนหลักเนี่ยก็หลักๆก็จะมีพวกเกี่ยวกับพวกหินอานุภาพขั้นสูงนะก็ขั้นกลางครับเนื่องจากว่าขั้นกลางเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเอาจริงก็คือน่าจะเป็นในส่วนของขั้นสูงมากกว่านะครับส่วนไอ้ตัวขายรวดเร็วอันนี้ไม่แนะนำนะครับนะสองอันนี้ไม่แนะนำก็คือเน้นตัวส่วนนี้ไปอนาคตจะมีพวกตัวละครเข้ามานะครับผมนะก็อาจจะเก็บครับผมเพื่อแลกตัวละครก็ได้อันนี้แล้วแต่นะ ในส่วนของแกนหลักขั้นสูงอันนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ครับนะก็จะมีในส่วนของทิศครับผมแลกเศษได้ด้วยนะซึ่งก็ค่อนข้างจะถือว่ายากมาก เอส อาร์ นะครับผมนะคือ อี เอ็กซ์ พี ขั้นสูงตรงนี้ก็ อืมฟาร์มเอาดีกว่าครับนะ <laughs> ตัวลี่อันนี้หายากก็จริงครับผมแต่จะเอาแต้ม เอส อาร์ มาแลกก็เสียดายของอยู่นะครับนะ แต่ก็สรุปครับผมพื้นฐานจริงก็น่าจะอยู่กับพื้นฐานมากกว่าส่วนจะแลกอะไรนั้นก็แนะนำครับผมเกี่ยวกับพวก อนุภาคนะครับผมแล้วก็พวกอ่าไฟเบอร์นะครับผมเอาไว้อัพอุปกรณ์จะช่วยได้ดีกว่านะ อ่ะต่อมาครับผมในส่วนของร้านค้าสกายนะครับอันนี้เดี๋ยวรอไปก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเกิดมาเมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนะมันเป็นพวกของที่เอาไว้อ่านำโชคครับผมพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับนะอันนี้ก็เป็นพวกเซตอุปกรณ์ว่ากันไป อืมแต่พวกนี้ก็พวกชิปนะครับนะในการดันตัวละคร อ่ะ ร้านค้าไพทอนนะครับอันนี้ก็มาจากการตีแต้มนะครับผมเข้ามานะครับนะโดยหลักๆครับผมก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับนะซึ่งอันนี้ไม่แนะนำอยู่แล้วเพราะว่ามันก็มีของข้างล่างให้เราแลกในส่วนของราคาทั่วไปครับส่วนถ้าถามว่าน่าสนใจอะไรก็มีของไว้อัพนะครับผมอุปกรณ์ตรงส่วนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะ เนี่ยเอาไว้อัพกรนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับ อืมฮึส่วนกองทุนเงินก็เฉยๆนะ อ่ะร้านค้าทิพย์ครับ ร้านค้าทิพย์นะครับผมอันนี้เป็นร้านค้าที่ได้จากการทำแต้มในคาเฟ่ครับเป็นหลักเลยโดยของครับผมนะที่ให้มาครับผมก็จะมีเกี่ยวกับหินกาชานะครับผมนะดอกไม้เอาไว้อัพแฟชั่นนะครับผมแล้วก็ไพทอนอัพขั้นสูงนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของของกินนะครับผมเอาไว้ฟื้นฟูกำลังใจแล้วก็สุดท้ายก็คือตัวตกปลานะครับโดยต้องบอกไว้ก่อนว่าของที่ด้านแรกครับผมนะผมแนะนำแลกดอกไม้ครับเพราะว่าดอกไม้นี่คือมันใช้อัพแฟชั่นครับผมนะมันทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นและแน่นอนครับผมว่ามันเป็นตัวละครตัวนั้นจะอัพแฟชั่นแล้วมันเก่งยาวเลยดังนั้นการอัพแฟชั่นครับผมก็ถือว่าดีมากดังนั้นแต้มนี้แนะนำให้อัพดอกซื้อดอกไม้ครับผมคุ้มค่าที่สุดส่วนอนุภาคตัวส่วนนี้ก็ไปแลกจากหินแกนหลักเอากันละกันนะครับนะ หรือจะผสมอันนี้ก็แล้วแต่นะแต่แนะนำว่า ดอกไม้คือของที่น่าแลกที่สุดในร้านค้าชิ้นนี้ครับ ต่อไปครับผมในส่วนของร้านค้ากิวครับร้านค้ากิวง่ายมากครับเอาหินจุดกลยุทธ์เลยครับหลักๆอันนี้ง่ายๆเลยเพราะว่ามันสามารถแลกได้ที่นี่ที่เดียวนะครับนะดังนั้นร้านค้าในส่วนของร้านค้ากิวเนี่ยแนะนำให้มาแลกตรงนี้ตุนได้เลยครับ แล้วก็สุดท้ายครับผมในส่วนของร้านค้าไดครับอันนี้เอาไว้กดตู้แสงมืดครับนะแน่นอนว่า อ่าก็คงหนีไม่พ้นในส่วนของ อ่าดอกไม้แหละครับนะดีสุดส่วนตุ๊กเซตอุปกรณ์อัปเกรดเฉพาะตัวละคร ปรับปรุงอาวุธดั้งเดิมอ๋ออันนี้เดี๋ยวรอไปก่อนนะครับนะ อันนี้ก็คือพวกแลกเศษตัวละครนะครับนะเอาไว้ทำการแลกเศษตัวละครได้อันนี้ก็โอเคอยู่นะเวลาเรามีตัวละครตัวไหนที่เราอยากจะปั้นดาวนะครับผมนะก็สามารถใช้แต้มตัวนี้ได้ก็ต้องรอตู้แสงมืดเข้ามาก่อนนะครับนะถึงจะมีนะ อืมถ้าเกิดตู้แสงมืดจัดไปเนี่ยก็อาจจะได้ในส่วนของการอัพตัวละครติดมาด้วยนะครับ อ่ะโอเคครับผมในส่วนของร้านค้าก็จะประมาณนี้ทีนี้ไปดูในส่วนของร้านค้าหมอกันบ้างครับได้เวลาจ่ายตังค์แล้ว อ่ะในส่วนของร้านค้าตัวส่วนนี้นะครับนะมีในส่วนของคูปองต่างๆนะครับนะอย่างแรกก็คือแพ็กจำกัดเวลา อ่าอันนี้จะเป็นในส่วนของพวกการอัพนะครับผมนะซื้อเพื่อหาในส่วนของหินกาชาทั่วไปนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกเฉยๆนะกับแพ็คนี้นะครับนะ อ่านะครับผมอันนี้ก็เป็นพวกในส่วนของตัวแฟชั่นนะครับนะเอาไว้สำหรับคนที่อยากรู้ในส่วนของตัวแฟชั่นนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของแพ็คพลังงานนะครับผมนะถ้าเกิดใครที่อยากจะปั่นเลเวลไวๆครับผมก็จัดไปได้เลยนะครับนะแต่ก็ค่อนข้างจะแพงเหมือนกันนะ อ่าอันนี้เป็นแพ็กเกจอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมนะเอาไว้ซื้อเพื่ออัปเกรดต่างๆนะก็จะมีตั้งแต่รายสัปดาห์รายเดือนครับนะแล้วก็ในส่วนของแพ็คในส่วนของอุปกรณ์นะครับนะ อืมอันนี้ไว้อัพอุปกรณ์นะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของ costume ครับอันนี้ความสวยความงามจัดไปได้เลยนะครับแล้วแต่ความชอบครับ อันนี้คือในส่วนของการเอาเพชรมาแลกนะครับผมนะเอาจริงๆก็แนะนำเก็บเพชรไว้ครับผมเพื่อเอาไว้แลกหินแดงครับผมคือดีที่สุดเรียบร้อยแล้วล่ะ อ่านะครับผมนะอันนี้ก็พวกร้านเติมเงินนะครับนะเติมเงินและกลายเป็นหินนะครับผมหินชมพูครับเอามาทำการแลกต่างๆนะ อ่ะโอเคครับในส่วนของแพ็กเกจก็จะประมาณนี้ทีนี้เราไปดูในส่วนของสวัสดิการกันบ้างนะครับนะสวัสดิการมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับนะ โดยหลักๆครับผมนะในส่วนของบัตรรายเดือนนะครับนะก็ต้องยอมรับว่าของดีทั้งนั้นครับนะโดยเฉพาะสมาชิกถาวรครับแต่ก็ราคาแพงเหมือนกันนะแต่จ่ายทีเดียวปุ๊บอยู่ยาวนะครับผมนะถ้าเกิดใครมั่นใจว่าจะเล่นเกมนี้ยาวๆนะครับผมแพ็กเกจนี้โอเคเลยครับและต่อมานะครับผมก็คือในส่วนของแพ็กเกจรายเดือนอันนี้ก็จะได้สามารถซื้อทับกันได้นะก็คือซื้ออันนี้ก็สามารถมารับอันนี้ได้เลยทั้งคู่นะครับก็จะมีระยะเวลาสามสิบวันนะครับนะก็จะได้ขึ้นใหม่ทีหนึ่ง อันนี้เป็นของขวัญสำหรับชิโร่ครับผมก็เป็นการแพ็กเกจในส่วนของการอัพเลเวลนะก็จะมีพวกของอุปกรณ์ดีๆ เอส เอส อาร์ นะครับผมนะแต่ก็เสียตังค์ในส่วนของหินป่าเช่นเดียวกันนะครับ อ่าแต่ก็ได้ของดีๆมานะ อันนี้เป็นลงทุนรายวันครับผมอันนี้เป็นการจ่ายเพชรอะไรครับผมนะเพื่อให้รอครบสามสิบวันครับแล้วเราจะได้ส่วนของรางวัลทั้งหมดและก็ได้เงินทุนของคืนกลับมาครับ อ่าเปียแชร์ <laughs> ต่อมาเลยครับอันนี้เป็นข่าวสารครับผมลงทะเบียนเพื่อรับในส่วนของสมาชิกนะและก็อันนี้เป็นในส่วนของการสมัครสมาชิกครับผมเพื่อรับสิทธิพิเศษนะอย่างเช่นการต่อสู้ขึ้นเร็วสามเท่านะครับนะหรือการรีเซ็ตลูกเต๋าในกิลด์นะครับผมสามารถกดได้สองครั้งอ่ากิจการครับผมในการเก็บนะครับผมก็เพิ่มขึ้นอีกห้าสิบหน่วยแล้วก็ยังมีเรื่องของการลงดาบผนึกกำลังนะครับผมเพิ่มอีกหนึ่งครั้งก็ยอมรับว่ารวมๆแล้วก็ทำให้อ่าพวกเราครับผมเล่นเกมนี้ง่ายขึ้นมากๆนะครับนะตกปลาก็ตก auto ได้มีแจกคูปองอีกต่างหากนะครับนะส่งอาหารนะครับผมได้รับรายได้เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะอือฮึ รวมๆแล้วก็ถือว่าทำให้เราครับผมเล่นเกมนี้ง่ายขึ้นอย่างมากนะครับ อันนี้เป็นกองทุนเติบโตครับผมเป็นการเคลียร์เรื่อยๆนะครับผมนะและจะได้เพชรเพิ่มมากขึ้นถ้าเกิดเราซื้อตัวส่วนนี้ก็จะได้เพชรตอบแทนเพิ่มมากขึ้นครับ ต่อมาในส่วนของกองทุนสะสมครับผมเป็นการสะสมรายจ่ายนะครับผมนะก็จะมีตัวของซีแวตครับผมนะล่าง อ่าพันธะอเวจีครับผมเป็นถามว่าเก่งไหมคือเก่งนะครับผมเก่งมากๆด้วยนะแต่ก็ต้องเติมเยอะพอสมควรครับดังนั้นถ้าเกิดใครที่เป็นสายฟรีก็สามารถข้ามตัวนี้ไปได้เลยนะ อ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของเสบียงครับผมอันนี้ไม่มีรากไม้นะก็จะเป็นในแค่ในส่วนของการพลังงานนะครับผมให้สามารถเล่นเกมได้เยอะขึ้นกว่าเดิมครับ อ้าวก็จะประมาณนี้กันแล้วกันนะ อันนี้เป็นในส่วนของร้านค้าทั่วไปครับผมนะที่พวกเราจะเจอกันบ่อยๆนะ ที่เหลือก็ว่ากันไปตามโปรโมชั่นกันแล้วกัน วันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ